สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่บ้านล้านอาชีพค่ะ วันนี้พี่นกจะพามาทำกระเม็งหรือว่าเบญจมาศน้ำนะคะ ลักษณะของกระเม็งหรือเบญจมาศน้ำก็จะมีลักษณะเป็นดอกแบบนี้นะคะ อันนี้พี่นกทำไว้2ลักษณะ คือลักษณะหนึ่งพี่นกจะตัด ให้มันถี่กับอีกลักษณะหนึ่งตัดให้มันค่อนข้างห่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำแล้วก็อุปกรณ์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมีผ้าแพรแก้วนะคะ ผ้าแพรแก้วของพี่นกเนี่ยนะคะ จะตัดด้านความยาวที่ประมาณ 5.5 เซนติเมตรนะคะ และด้านกว้างก็อยู่ที่ประมาณ เกือบๆจะ 4 เซนติเมตรนะคะ ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ อุปกรณ์อย่างที่2คือไหมพรมค่ะ เป็นไหมพรมสีอะไรก็ได้นะคะ อย่างที่3น้ำเปล่าค่ะ อย่างที่4ไม้จิ้มฟันค่ะ และอย่างที่5กรรไกรค่ะ กรรไกรต้องคมมากนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ผ้าแพรแก้วจะมีลักษณะเป็นผ้าที่มีความลื่นมันอยู่ด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งจะสาก ด้านนี้จะสากนะคะ ด้านนี้จะสากค่ะ ใช้มือลูบดูจะรู้ว่าสาก ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านมันๆ ด้านมันๆเนี่ยจะเป็นด้านที่มีกาวเคลือบอยู่นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้น้ำ ลูบไปบนด้านมันของผ้านะคะ ลูบด้านบน ความกว้างของน้ำก็อยู่ที่ประมาณ1เซน หรือเกือบๆ1เซนก็ได้นะคะ แล้วเอาไหมพรมวางทาบตามยาว และพับผ้าแพรแก้วลงมา ด้านที่มีน้ำมันจะลงมาติดกับด้านที่ไม่มีน้ำนะคะ มันจะติดกัน แล้วเราก็ใช้นิ้วกรีดใต้ไหมพรมนะคะ อย่ากรีดไปบนไหมพรมนะคะ เพราะว่าไหมพรมมันจะแบน เราไม่ต้องการให้ไหมพรมแบนนะคะ เราต้องการให้ไหมพรมมันฟูๆ เราจะไม่กดทับส่วนที่เป็นไหมพรมนะคะ แล้วก็ตัด ส่วนที่เกินออก ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาซอย ให้เป็นเส้นเล็กๆ ใครจะซอย ถี่หรือซอยห่างยังไงก็ได้นะคะ ลองทำหลายๆแบบออกมาค่ะ เผื่อว่าเราจะเอาไปใช้งานได้หลายอย่างนะคะ อันนี้นะคะ พี่นกรอแห้งแล้ว พี่นกก็จะมาซอยให้ดู อันนี้พี่นกจะซอยค่อนข้างที่จะห่างนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ไวหน่อย ซอยไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เราใช้กรรไกรอะค่ะ ซอยไปจนถึงขอบที่เราพับลงมานะคะ หรือเกือบๆจะถึงก็ได้ค่ะ ซอยจนให้หมดความยาวของไหมพรมเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำแบบอย่างง่ายค่ะ เราไม่ต้องมาซอยเป็นเส้นแหลมๆ หากใครมีเวลาน้อยนะคะ อันนี้จะใช้งานได้อย่างรวดเร็ว อันนี้พอเราซอยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะหั่นด้านมันค่ะ ที่อยู่ด้านล่างไว้ด้านในนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ม้วนค่ะ อันนี้ตอนนี้ยังไม่ต้องทาน้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ วิธีการม้วนก็คือ ให้เส้นที่เราซอยค่ะ ค่อยๆเหลื่อมกันลงมาทีละนิด นิดเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าเหลื่อมกันเยอะนะคะ มันจะได้เป็นทรงดอกที่เป็นพุ่มสวย ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วค่อยๆเหลื่อมนะคะ อย่าเหลื่อมมาก และก็ห้ามให้เท่ากันนะคะ เพราะว่าถ้ามันเท่ากันมันจะไม่เป็นพุ่มนะคะ มันจะออกมาเป็นแบนๆ จะดูไม่สวย แต่ถ้ามันเหลื่อมกันแล้วนะคะ มันจะดูเป็นพุ่มสวยนะคะ อันนี้พี่นกมาแบ่งปันเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆทำงานได้อย่างรวดเร็ว หรือไม่ก็ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะ เป็นกระเม็งหรือเบญจมาศน้ำที่เอามาใช้ในยามฉุกเฉินได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เราจะเหลือไว้หน่อยนึงนะคะ ด้านมันๆที่อยู่ด้านในเราเอาน้ำแตะค่ะ นิดเดียวไม่ต้องแตะเยอะนะคะ แล้วก็ม้วนปิดงาน สาเหตุที่พี่นกไม่ทาน้ำทั้งด้านในทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ก้านเราแข็งเกินไป ถ้าเรามาทาตอนปิดงานน้ำนะคะ เวลางานมันแห้งชิ้นงานแห้งแล้วเนี่ย มันจะไม่แข็ง เวลาเราร้อยเข้าเข็มอะไรเนี่ย มันจะร้อยค่อนข้างจะง่ายนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ ใช้นิ้วตบตบตบด้านบนนิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความฟูของไหมพรมนะคะ ถ้าใครสามารถเลือกผ้าแพรแก้วที่บางๆหน่อยเอามาทำกระเม็งหรือมาทำเบญจมาศน้ำ มันจะร้อยง่ายแล้วก็นิ่มสวยแล้วก็มีความฟูมากกว่านี้นะคะ ของพี่นกผ้าจะค่อนข้างแข็งนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกผ้าบางกว่านี้นะคะ อันนี้2ลักษณะ2ดอก ด้านขวามือจะเป็นดอกที่ซอยค่อนข้างถี่ค่ะ ส่วนซ้ายมือนะคะ เราจะซอยห่าง ลักษณะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมช่องแม่บ้านล้านอาชีพ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้พี่นกเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ